ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อครับ ที่เขามารับชมช่องบ่าวเสริมอินดี้ครับ ครับ นี่หลังจาก ปีใหม่ก็สิมาห่างหนูครับ จะเริ่มฉลองปีใหม่แล้วก็มาห่างหนูคือเก่าแล้วครับ ลงทงลงท้าคือเก่าแล้วครับ หมายนี่ก็สิมีอยู่ไอ้สิบแปดหลังครับ มาลุ้นนำกันเด้อครับว่าสิได้จักหลังมื้อนี้ครับ อยู่คู่นี่ก็สิมีสองหลังครับหม้องร่องน้ำไหลนะครับ ครับ ร่องน้ำไหลนะมันจะมีอยู่ข้างไว้สองหลังครับ มาลุ้นนำกันครับว่าสิมีหนูบ่โอ้ โอ้บ่ลั่นนะ หลังนี้บ่ลั่นครับโอ้แต่ว่าเงียหล่อนหมดเลย นะครับ เงียเขาเปียกกองไว้นี่ หนูกินเบิดเลยหล่อนเลย แต่ว่าบ่ลั่นครับ หลังแรกครับ บ่ลั่นหลังแรก ครับต่อมาอีกหลังนึงครับ หลังนี้เฮ้ยหลังนี้อู้หลังนี้ลั่นครับหลังนี้ลั่น นี่ครับ ใส่ โอ้ใส่งามอยู่ครับนะครับโอ้ตัวนี้ลั่น คิดว่าอยู่มันถึงถือเพราะว่ามันมีขวยอยู่นะครับนะครับ ขวยหนูครับ ห่างไว้นี่สองหลังครับเมื่อวานนี่ ลั่นอยู่ครับหลังนี้ครับโอ้หมานแล้วครับ หมายแรกของหลังปีใหม่ครับ นี่ครับสองหลังถือหลังนึงครับหมายเนี่ยครับ อยู่นี่หลังนึง แต่ว่าบรันหนูกินเนี้ยหล่อนครับ แล้วก็อยู่นี่มังคางควายนี่อีกหลังนึงครับแต่ว่า นะครับถือตัวนึงครับ ใส่งามครับ นะครับรุ่น หมายต่อไปข้างหน้านะครับอีกสิบหกหลังครับ ครับรุ่นต่อหมายนี้ครับอีกอีกสิบหกหลังครับรุ่นต่อ สองหลังนั่น ห่างคู่นำได้ สองตัวไปแล้วครับ ได้ตัวหนึ่งสองหลัง นี่บอถือครับ หลังที่สาม สี่ไม่ถูก บ่ถือแต่ว่าห้อยกินข้าวเปลือกอยู่เดี๋ยวแต่ข้าวปลายกองอยู่ครับ เออ หนูมันคือฉลาดกินแท้นี่ ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ หลังนี้ก็บ่ถือครับ ลุ้นต่อครับหลังต่อไป พี่ ดูดินึกว่าลั่น หลังนี้ก็บ่ลั่นครับ หลังต่อไปครับ หลังนี้ก็บ่ ลั่นครับ ลั่นของมันอีกก่อนครับ ไว้มาใส่มือหลัง อุ้ย หลังนี้ลั่นครับหลังนี้ลั่น แต่ว่าโอ้ย ถือ กลางหลังเลย <laughs> นะครับแต่ว่าหนูบ่ใหญ่ปานใดครับหนูกำลังอู้กำลังงามเลยครับ กำลังขัวแซ่บครับรุ่นนี้กระดูกพลอย มัดแน่นโพดครับ <laughs> แกะยาก คันบ่มัดก็ เวลาถืกหนูนะครับหนูมันลากกลับหนีครับหาบ่พ้อ ก็ต้องมัดไว้ครับ สองตัวแล้วครับ หมายนี้ สิบแปดหลังนะครับ ได้ไปสอง แต้มแล้วครับ มาครับรุ่นต่อครับ แค่ขังครับผู้ครับรุ่นไปเรื่อยๆ อันนี้บ่ถือครับนี่ครับ บ่ถือ หลังจากปีใหม่กันนี่แหละครับคลิปแรก ของปีครับ ปีหกหกครับ ที่มาห่างหนู ครับรุ่นหลังต่อไปครับ นี่โอ้หลังนี่ก็ ลั่นครับ ลั่นอยู่ครับแต่ว่าถือหนูน้อยครับ โอ้ซ้ำ ซ้ำขวดน้ำสมแล้วครับมันจะเป็นหนูอย่าง หนูพุกน้อยติ หนูพุกน้อยเหรอครับนะ ใส่กำลัง ทอดเลยเนี่ย <laughs> กำลังทอดกรอบทอดกระเทียมพริกไทยนะครับใส่ จั่งแซ่บ อ่ะลุ้นต่อครับ เอ้า อันนี้ก็ลั่น แต่ว่าหนูถือหนูน้อยคือกันครับ นี่ นะครับ โอ้ถือถ้าหนูน้อยได้หรือไหมนี่ สาม สี่แต้มแล้วครับหมายนะครับ ครับลุ้นต่อครับลุ้นต่อ อันนี้โบราณครับ โบราณกับของมันนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยมาใส่ไหมครับ ไหนได้แม่มันยุ่งกว่านา อ่ะเรื่อยๆครับ เรื่อยๆเลยครับ อันนี้กับโบราณครับ เขามาเบิ้งถ้าใครเขามาเบิ้งช่องบ่าวเสริมอินดี้ก็กด ติดตามให้แน่เด้อครับให้เป็นกำลังใจถ่ายคลิปต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นคลิป หางหนูนี่แหละครับถ้าบ่คลิปหางหนูก็ คลิป เขาเมืองเขายังกันล่ะครับ ก็มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็ <laughs> ตาม ก็ตามสภาพนะครับ <laughs> เพราะว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อยากให้เบิ่งนำกันนะครับว่า ตอนละภาคตอนหยัง นี่ สิ อยู่กันดำรงกันอยู่จั่งใดครับคล้ายๆกันบ่ครับ หางหนูหางหยังนี่ก็คล้ายๆกันอยู่หรอกครับแต่ว่า แต่ละพื้นที่มันก็บ่ค่อยคือกันครับ เลยอยากถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งครับ เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามให้เด้อครับช่องบ่าวเสริมอินดี้นะครับ ต่อไปครับรุ่นต่อไป หลังนี้ลั่น ครับแต่ว่าบ่ถึกหนู ลั่นฟ้าวนะครับ ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็น ครึมๆมืดๆครับ <laughs> บรรยากาศหนาวครับ ครับรุ่นต่อ หลังนี้ เป็นแขกไม่ได้รับเชิญมาบ่ <laughs> นะครับแขกไม่ได้รับเชิญนะ หนูท้องขาวครับ ท้องขาวตัวนึงครับ ตัวใหญ่ทำดิคุณครับ หนูท้องขาวนี่ทอดกระเทียมพริกไทยนี่เขาว่าแซ่บคือกันเนี่ยแม่นบ่ ลองเอาไปเบิ่งครับ แต่ว่าบ่เคยกินหรอกครับที่เอาไปให้ คนอยู่บ้านครับเพิ่นมักเพิ่นเอาหนูท้องขาวครับ อ่ะลุ้นต่อครับ หลังนี้กลับหายไปเลย โอ้ โอ้ เฮ้ยโอ้ ลั่นครับลั่นแต่ว่า บ่ถึกหนู ครับ หนูลากไปได้โทษเนาะ ถ้าถึกลั่นแบบเนี้ยครับหนูมักไปตายทั้งหน้าแล้วครับทั้งที่ไป ห่างไปถึงกันแท่นาที่ มันติดตกลงมา ข้างล่างนะครับข้างกันแท่นานะครับหนูบ่ข้างตัวมันก็ตายบ่ถือกับ กับฟาดมันแล้วมันมันตายอยู่ข้างนอกครับกับหนีบมันบ่ถือครับ อันนี้ก็จะไปตายใส่ด้วยนะครับคันๆมันถือโต ครับหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายโอ้นี่ก็ เงี้ยหล่อน บ่ถือหนู มาไต่แถวนี้หรือ ก็ หมายนี่ก็ สิประมาณเท่านี้แหละครับ ครับมันก็มาสรุปกันเบิ่งว่าหมายนี้กี่ทิศได้จักตัวครับ เข้ามาเบิ่งแล้วช่องบ่าวเสริมแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปนะครับ โอ้นี่ลั่นหลายอยู่ครับแต่ว่า ถือหนูน้อย มีแต่หนูไต่ ทำขวดน้ำส้มครับ พอทอด พอขัวนี่ละ นะครับไปสรุปยอดกันครับว่า หมายนี่สิบแปดหลังกี่ได้จักหลังครับถึกจักโต ได้ได้จักแต้มครับ ขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวสิสรุปยอดให้เบิ่งครับ ครับหมายนี่นี่ครับข้างหน้านะครับ ป้าข้างหน้านะครับป้าหญ้านะครับ สิบแปดหลังแล้วก็อยู่คูน้ำพุ่น สองหลังครับ ที่ได้หนูหาตัวครับนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวที่ห้านี่ก็จะเป็นแขกบ่ได้รับเชิญมาเลยครับหนูทองขาวครับ ครับหมายนี้ก็สรุปได้ห้าตัวครับนะครับสิบแปดหลัง ก็ คลิป หมายต่อไปก็อีกสิบแปดหลังครับหมายข้างหน้าครับเดี๋ยวไปต่อกันหมายหน้าเลยครับ คลิปต่อไปครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เท่านี้ก็ได้ครับ ขออนุญาต เก็บกับเก็บนูนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับ เข้ามารับชมแล้วก็กด ติดตามให้บ่าวเสริมอินดี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ